ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 22 สิงหาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของคนโสด main energy ที่ออกมานะคะ ในที่นี้คือไพ่The Hierophant นะคะ มองว่าสำหรับคนโสดนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ตัวคุณเองนะคะ รอคอยการติดต่อของใครบางคนนะคะ ให้เขากลับมาพูดคุย ให้เขากลับมา เคลียร์เรื่องราวอะไรบางอย่างให้มันเสร็จสิ้น หรือว่าแก้ไขอะไรบางอย่างไปร่วมกัน มีเกณฑ์ที่ว่าคนคนนี้จะติดต่อกลับมา หรือถ้าสมมติว่าตัวคุณเองเป็นคนที่เหมือนแบบ take action หาเขาตลอดอะ เขาก็จะเริ่มมีการตอบกลับมาแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ เนื่องจากว่าคือหลังจากที่ช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่แยกย้ายกันไปเนี่ย ตัวเขาเองก็รู้สึก ยัง คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อให้เรื่องนี้มันจบไปนานแล้ว มันไม่ได้คุยกันนานแล้วหรืออะไรแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังคงมีความรู้สึกคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ เรื่องราวดีๆมันก็ยังมีอยู่ตรงนั้น ทำให้เขาเองก็รู้สึกว่า ถ้าเขายังไม่สามารถลืมคุณไปได้ เขายังไม่ตัดใจจากคุณไปได้ มันจะดีกว่าไหม ถ้าสมมติว่ากลับมา work ในความสัมพันธ์นี้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวคุณเองตอนแรกอะคุณอาจจะเคยยอมแพ้ไปแล้วนะกับความสัมพันธ์เนี้ย เนื่องจากว่าคุณอาจจะเคย เข้าหาเขาแล้วหรือเคย take action แล้ว แต่ว่าไม่ได้รับการติดต่ออะไรกลับมานะคะ มีแต่ความเงียบ มีแต่ความเฉยชานะคะ ที่เขามีให้ นะ แต่ว่าในเดือนนี้ดูแล้วก็ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเกิดขึ้นมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีตัวคุณแฮปปี้นะ ที่คนคนนี้ให้โอกาสคุณอีกครั้งนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่มาตามง้อเราแล้วเราอาจจะเพิ่งตอบกลับในตอนนี้ มันสามารถสลับกันได้ แต่ว่า เดือนนี้คุณจะได้คุยหรือว่าได้สานความสัมพันธ์กับคนที่คุณรอคอย หรือว่ากับคนที่คุณอยากที่จะคุย อยากที่จะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมนะคะ ให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ที่เป็นคนโสดนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีเกณฑ์ที่ว่าจริงๆนะมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้กลับมาคุยกลับมาปรับความเข้าใจ นะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นอีกครั้งเนื่องจากว่าแต่ละคนพอแยกย้ายกันไปแล้วก็ต่างคนต่างก็ยังรักกันอยู่เพราะฉะนั้นเอาคำความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ที่เป็นคนโสดลึกๆสัญชาตญาณของคุณทั้งคู่ก็บอกเลยค่ะว่าคุณทั้งคู่ก็ยังต้องการกันและกันอยู่ไม่ว่าในอดีตมันจะมีประเด็นจะมีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นและทำให้รู้สึกว่าเราทั้งคู่ดูแบบเข้ากันไม่ได้เลยเราทั้งคู่ควรแยกย้ายกันไปแต่พอแยกย้ายกันไปแล้วมันก็ยังคิดถึงกันอยู่อะนะจะไปคุยจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่กับใครก็ยังคงคิดถึงกันและกันอยู่เพราะฉะนั้น คุณทั้งคู่เหมือนเป็นช่วงเวลาที่จะได้ทำตามเสียงหัวใจของตัวเองได้กลับมา อยู่กับคนที่ หัวใจของตัวเองมันเรียกร้องนะคะ แต่ว่ามันจะดีนะอาจจะยังไม่ได้ตกลงว่าเราทั้งคู่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมหรืออะไรไหมแต่ความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นจากเดิมที่ไม่ได้คุยกันเลยก็จะได้คุยหรือว่าจะได้สื่อสารกันมากขึ้นนะคะทีนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุณสิงห์ กุมภาพันธ์นี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงบ้างขอ Main Energy 1ใบค่ะ Judgment บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Queen of Swords นะคะ Hangman Five of Swords นะคะแล้วก็เป็นไพ่9เหรียญ น่าสนใจ ขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่านะคะตัวคุณสิงห์เองนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตัวคุณเองเป็นยังไง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าคุณ อยากที่จะ พัก แล้วนะคะกับคนคนนี้เนื่องจากว่าคุณรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะพยายามทำดีแค่ไหนพยายามที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน ปัญหาที่มาจากฝั่งเขามันก็ยังอยู่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่พยายามปรับอยู่คนเดียวเลยในความสัมพันธ์นี้พยายามทำนู่นทำนั่นทำนี่ส่วนเขาก็คือไม่ปรับเลยมันก็เลยทำให้ประเด็นปัญหาที่เรามีกันมันก็ยังคงมีกันต่อไปเรื่อยๆเพราะคนคนนี้เขาไม่ยอมปรับอะไร ขอดูไพ่เขาหน่อยนะคะเขาคนนั้นของคุณสิงห์นะคะ คนคุยของคุณสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาเป็นไงบ้าง เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชัดเจนว่าเป็นตัวของตัวเองแบบมากๆอะนะคะ เขาอาจจะมีความคาดหวังค่อนข้างสูงเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เช่นว่าเราควรที่จะให้อันนั้น ควรที่จะให้อันนี้ เราควรทำอันนั้น ควรทำอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขาเองจะต้องให้กลับบ้าง มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาเนื่องจากการให้และได้รับไม่เท่ากัน คนพยายามก็พยายามจนเหนื่อย คนที่รับก็อยากรับอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พอมันไม่มี balance พอมันไม่มีสมดุลแล้วอะ มันก็ คนทำก็คือเหนื่อยนะคะ คนรับก็มีความรู้สึก เหมือนแบบไม่พอสักที รู้สึกไม่ถูกเติมเต็มสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นปัญหา ถึงแม้ว่าจะยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ก็เบื่อกันมาก นะคะ มีความรู้สึกอยากเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วอะ สำหรับคนที่ลงมือพยายามตลอดในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ คิดว่าตัวเองอยากที่จะพักแล้วก็อยากที่จะพอแล้ว เพราะรู้สึกว่าอะไรใดๆที่ให้ไปเนี่ย ดูไม่ได้อะไรกลับมา outcome ความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ คนคุยไม่ชัดเจน คุณอยากมีความรัก ที่จริงจัง คุณพร้อมแล้วในการที่จะแบบเป็นแฟนหรือว่าเป็นคู่ของใครสักคน คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว แต่คุณรู้สึกว่าคนที่คุณอยู่ด้วยในตอนเนี้ย เขาไม่พร้อมที่จะมาเป็นคู่ของคุณ หรือเขาไม่พร้อมที่จะจริงจัง หรือเขาไม่พร้อมที่จะดูแลใคร คือรู้สึกว่า มันเข้ากันไม่ได้อะนะคะ ในเรื่องของทัศนคติ แล้วคุณสิงห์จะทำอย่างไรนะคะ คุณคงพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้อีกสักพัก นะ และถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการจริงๆนะคะ วันที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ หรือว่าวันที่คุณรู้สึกว่าคุณ หมดหวังมากๆในความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็คงที่จะพร้อมที่จะเดินออกทันที ตอนนี้ในช่วงเนี้ย มันอาจจะยังไปกันได้อยู่ แต่มันไปกันแบบอึดอัด มันไปกันแบบที่ว่าเหมือนเรามองกลับไปในอดีตแล้วเราเห็นสิ่งดีๆร่วมกัน มันยังมีความหวังเล็กๆอยู่ตรงนั้นที่ทำให้คุณยังเดินต่อไปได้ แต่วันใดวันหนึ่งที่ตรงนี้หมด ความสัมพันธ์นี้ก็คงจะจบนะ ถ้าสมมติว่าคนที่คุยยังคงเป็นแบบนี้อยู่ ยังคงแบบตัวฉันของฉัน ยังคงอีโก้ ยังคง ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเองมากขนาดนี้นะคะ ก็ อาจจะไม่ work นะ สำหรับคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณสิงห์ที่มีคู่แล้วกุมภาพันธ์นี้นะคะ กุมภาพันธ์นี้มี energy 1ใบให้กับความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ที่มีคู่แล้ว สองไม้เท้า บางคู่นะคะอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่คิดและทบทวนว่าควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นและค่อนข้างที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์นี้ไปโดยสิ้นเชิงหรือว่าเปลี่ยนในเรื่องของความรู้สึกกันไปโดยสิ้นเชิง บางคนมีการเดินทางนะคะทำให้ต้องห่างกันไป หรือมีเรื่องยุ่งมากๆทำให้ไม่ค่อยได้คุยกัน ความสัมพันธ์เกิดความห่าง ขึ้นมาแล้วก็อะไรๆมันไม่เหมือนเดิมก็เลยทำให้ความรู้สึกก็ไม่เหมือนเดิมไปด้วย คุณทั้งคู่ต่างรู้สึกไม่ถูกเติมเต็มทั้งคุณและเขา นะคะ ก็เลยทำให้ เหมือน มันเดินมาถึงในจุดที่แบบเราควรจะยังไงกันต่อไปดี เราควรจะเดินหน้ากันไปต่อในแบบของคนรัก หรือว่าเราควรที่จะกลับไปเป็นเพื่อนหรือเป็นกัลยาณมิตรกันดี นะคะ โอเค คุณสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะ คุณเอง รู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ 10 ไม้เท้านะคะ Hierophant เอาจริงๆถามว่ายังรักอยู่ไหม ก็ยังรักอยู่ แต่ว่าปัญหามันเยอะเหลือเกินอะในความสัมพันธ์เนี้ย ปัญหาเรื่องอะไร Attitude ต่างๆนะคะ ในเรื่องของทัศนคตินะ เกี่ยวกับในเรื่องของอนาคต หรือว่าทัศนคติในการจัดการความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่มันห่างกันเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้เลยนะคะ คุยกันทีไรมีประเด็นตลอด แล้วก็ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยได้ในสิ่งที่ต้องการเลย แล้วคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ คุณสิงห์ เขาไม่ค่อยโฟกัสกับปัจจุบันสักเท่าไหร่นะ เขาดูโฟกัสกันในเรื่องอนาคตมากกว่า แล้วเขาแผนอะไรของเขาอะก็เกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตทั้งนั้นเลย มันก็เลยทำให้มันไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน เพราะเขาไม่ได้มองในเรื่องของปัจจุบัน เขามองว่าอนาคตมันควรที่จะต้องเป็นยังไงแบบไหน มันก็เลยทำให้เหมือนคุยกันแล้วอยู่กันคนละมุม คุยกันคนละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ไม่เข้าใจกัน เขาเองยังคงมีความรักยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ แล้วก็ยังคงมีความ คาดหวังนะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังสามารถที่จะไปต่อได้ แต่ว่าจุดที่เขามองมันดันไม่ใช่จุดเดียวกันไง มันก็เลยทำให้แบบคุยกันแล้วไม่เข้าใจ สองไม้เท้าในที่นี้คืออะไรคะ ขอไพ่ clarify เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ความสัมพันธ์ก็ดูค่อยๆประคับประคองไปนะคะ ฉันว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของการที่แบบ มานั่งคุยกันเลยแหละว่าเราจะจบหรือเราจะอะไร แต่ว่าต่างคนต่างก็อาจจะมีมุมมองแล้วก็มีความคิดแล้วว่าแบบความสัมพันธ์นี้มัน work จริงๆหรือเปล่า นะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณสิงห์ เอาล่ะ อย่างน้อยๆยังคงมีความรักอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูน่าเบื่อ เพราะว่าดูแล้วมัน คุยกัน ไม่ค่อยเข้าใจ ต่างคนต่างมุมมอง มีคนที่อยู่กับปัจจุบัน1คน และอยู่ที่อนาคตอีก1คนนะคะ ก็จะมีคุยกันในแบบที่ว่า ไม่ลงรอยกันบ้าง ในบางครั้งแล้วก็จะทำให้เบื่อค่ะ ทั้งเราแล้วก็ทั้งเขานะคะ ต่างคนต่างเบื่อ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องคุยกันให้ชัดว่าเราลองโฟกัสกันปัจจุบันก่อนได้ไหม เพราะดูแล้วคุณทั้งคู่อ่ะในช่วงปัจจุบันในเดือนนี้ก็มีหลายอย่างที่ต้องจัดการหรือว่าหลายอย่างที่จะต้องปรับ แล้วก็ ปรับเข้าหากันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะ หันกลับมาโฟกัสที่ปัจจุบันกันก่อนดีกว่าไหมนะคะ เรื่องนี้อาจจะ ช่วยได้มากที่สุดแล้วสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับของคุณสิงห์นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ